ตลาดหุ้นไทยปีนี้เราก็ยังกินบ๊วยนะเป็นสถิติที่ไม่ค่อยน่าภาคภูมิใจสักเท่าไหร่ คือตอนนี้หุ้นไทยที่เป็น
ค่ะ
The Star เนี่ยอันรู้สึกว่ามันโดนเก็บไปหมดละทีละตัว เราต้องยอมรับว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันขาดเสน่ห์ไปค่อนข้างมากนะครับคือเสน่ห์มันค่อยๆจางลงจางลงจนทุกวันนี้แทบจะ หาเสน่ห์ไม่เจอละ สาเหตุหลักๆเลยเนี่ยคือเม็ดเงินต่างชาติเนี่ยสามารถกระจายไปลงประเทศใดก็ได้ทั่วโลกคือในช่วงสิบปีก่อนหน้าที่เป็นยุคเติบโตของตลาดหุ้นไทยเนี่ยคือเวลามองมาที่ emerging market เนี่ยไทยมันจะเด่น ขึ้นมาก่อนเพราะฉะนั้นเม็ดเงินมันก็กระจายเข้ามาให้เราเป็นลำดับต้นๆแต่ณปัจจุบันเนี่ย market cap ตลาดหุ้นไทยที่มันลงมาจากสิบเจ็ดล้านล้านสิบแปดล้านล้านตอนนี้มันเหลือประมาณสิบสามล้านล้านกว่าตอนนี้เราใหญ่กว่าแค่ฟิลิปปินส์นะตลาดอื่นๆในเอเชียนะเราเล็กกว่าเขาหมดละเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะกระจายเงินเข้ามาเนี่ยมันก็น้อยลง ทีนี้ต่างชาติเนี่ยจึงขายสุทธิเป็นปีที่สามติดต่อกันละสำหรับตลาดหุ้นไทยของเราเนี่ยจะเคยเป็นนักเรียนหัวแถวเนาะ นักเรียนหัวแถวเวลาต่างชาติมองมาเราถูกลดชั้นลงมากลายเป็นกลางแถวแล้วตอนนี้ก็กำลังจะกลายเป็นปลายแถวไปละก็คือไม่ได้รับการเหลียวแลจากต่างชาติ
Follow the money.
ตลาดหุ้นไทยปีนี้เราก็ยังกินบ๊วยนะคุณกีตาร์เป็นสถิติที่ ไม่ค่อยน่าภาคภูมิใจสักเท่าไหร่นะครับเรากินกินบ๊วยนะฮะช่วงที่คุณทรัมป์ประกาศตัว
ค่ะ
reciprocal tariff เนอะในวันที่สองกรกฎาคมสองเมษายนถ้าจำไม่ผิดนะครับที่มีการประกาศหุ้นเขาลงกันเยอะนะตอนนั้นของเราก็ลงเหมือนกันตอนนั้นไม่มีหลายๆประเทศเนี่ยที่ลงมาใกล้ๆเราเนอะเช่นลงมาสัก สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นไต้หวัน แต่พอตลาดมันดีดกลับเนี่ยมันกลายเป็นว่าเขาตอนนี้เขาเหลือแทบจะไม่ลบแล้วฮะแต่ไทยเรามันยังนอนนิ่งอยู่ที่เดิมนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็ แต่ว่าน้ำตัวน้ำมันนี่แหละอาจจะเป็นตัวแปรให้เราลดช่วงลบได้ฮะคุณกีตาร์เพราะว่า sector พลังงานเนี่ย มันมี weight น้ำหนักประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Market Cap ตลาดหุ้นไทย คือตอนนี้หุ้นไทยที่เป็น
ค่ะ
The Star เนี่ยอันรู้สึกว่ามันโดนเก็บไปหมดละทีละตัวเมื่อก่อนต่างชาติลงทุน ในประเทศไทยเนี่ยเขาจะคิดถึงอะไรฮะค้าปลีก ซี พี โอ กลุ่มธนาคาร บี บี แอล เค-Bank ใช่ไหมฮะกลุ่มปิโตรเคมจะเป็นปูนใหญ่ที่ทำวัสดุก่อสร้างกลุ่มบ้านก็เป็น Land and House ถูกไหมฮะแต่หุ้นเหล่านี้มันโดนเก็บไปแล้วล่าสุด เอ โอ ที ก็โดนเก็บไปอีกตัวหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เสน่ห์หุ้นไทยมันไม่ค่อยมีแต่สิ่งที่มันจะทำให้ไทยเราฟื้นตัวได้เนี่ยเนื่องจากกลุ่มพลังงานเนี่ยมันเป็น commodity ตลาดไหนมันก็ไม่แตกต่างกันฮะถ้าน้ำมันมันขึ้นแล้วหุ้นพลังงานไทยมัน discount เมื่อเทียบกับประเทศอื่นเนี่ยอันว่าตัวแปรสำคัญอาจจะทำให้กลุ่มพลังงานเนี่ยทำให้ index เราลดช่วงลบก็ได้นะ นะครับลดช่วงลบมันอาจจะกลับมาเคลื่อนไหวตามภูมิภาคหรือว่าตามตลาดหุ้นทั่วโลกที่มันเล่นแต่กลุ่มพลังงานนะครับแต่ว่ากลุ่มอื่นๆเนี่ยก็ต้องระวังว่าถ้าน้ำมันขึ้นแรงผลกระทบเศรษฐกิจโลกชะลอตัวกลุ่มอื่นๆของเราก็จะได้รับผลกระทบเชิงลบนะฮะเช่นกลุ่มสายการบินกลุ่มท่องเที่ยวนะฮะกลุ่มค้าปลีกเนี่ยถ้าน้ำมันในประเทศขึ้นเพราะฉะนั้นมันมีทั้งบวกและลบแต่
ค่ะ
แต่น้ำมันถ้าขึ้นแรงอาจจะ ดีพอให้ตลาดหุ้นไทยกลับมาเคลื่อนไหวตามภูมิภาคได้หลังจากเราเคลื่อนไหว underperform มาในช่วงหกเดือนแรกของปีนี้ครับ
ค่ะ น้ำมันจะต้องขึ้นแรงขนาดไหนคะพี่อั้นถึงจะมีแรงส่งมีแรงขับหุ้นกลุ่ม Energy ในเมืองไทยได้ค่ะพี่อั้น เพราะว่าคือช่วงที่ราคาน้ำมันขึ้นมาแล้วก็มีเหตุการณ์ตะวันออกกลางเนี่ยเราก็ยังไม่ค่อยเห็นหุ้นพลังงานจะดันเซ็ตได้สักเท่าไหร่นะคะพี่อั้น
ใช่ครับเราอาจจะเห็นแค่ปตท.สผ.ที่ที่มันช่วยช่วยขึ้นมาเนอะแต่ว่า
ค่ะ
ความโชคร้ายของเรานะคุณกีตาร์คือวันที่สผ.ขึ้นแรง หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันดันแลกมาด้วย
ค่ะ
เอ โอ ที ที่มันลงแรง หกเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยไม่ได้เห็นภาพชัดต่อ SET Index นะเพราะมัน
ค่ะ
offset กันไปในตัวเนอะแต่อันเชื่อว่าถ้าน้ำมันขึ้นแรงเช่นเกินแปดสิบห้าเหรียญต่อบาร์เรลขึ้นไปนะสำหรับ Brent รวมทั้ง West Texas เนี่ยอันว่ากลุ่มพลังงานที่จะมายกแผงละ คือสผ.เนี่ยคงเป็นตัว leader ที่ขึ้นไปเด่นก่อนแล้วก็กลุ่มที่เป็นกลุ่มตามเนี่ยก็จะเป็นพวกกลุ่มโรงกลั่น
ค่ะ
นะครับอ่าเช่นไทยออยล์ เอส พี อาร์ ซี นะบางจาก บี เอส อาร์ ซี เพราะระดับที่แปดสิบห้าเหรียญต่อบาร์เรลขึ้นไปเนี่ยมันจะทำให้กลุ่มพลังงานเนี่ยมีกำไรจากสต็อกน้ำมันค่อนข้างเยอะในไตรมาสสาม ที่ตอนนี้ยังไม่ขึ้นเด่นเนี่ยเพราะว่าน้ำมันที่ขึ้นมาเลเวลตรงนี้เนี่ยมันยังต่ำกว่าระดับปิดไตรมาสหนึ่ง
ค่ะ
นะครับพอมันต่ำกว่าระดับปิดไตรมาสหนึ่งมันก็ทำให้งบไตรมาสสองของกลุ่มโรงกลั่นเนี่ยมันอาจจะยังมี stock loss อยู่ นะครับงบมันก็เลยไม่เด่นแต่ถ้ามันวิ่งเกินแปดสิบห้าขึ้นไปเนี่ยอันว่ายังไงกลุ่มพลังงานก็ขึ้นตามแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนักลงทุนอาจจะ shortlist ไว้ว่าช่วงนี้
อืม
เราอาจจะ wait and see ดูภาพรวมตลาดก่อนก็ได้เพราะว่าตลาดหุ้นไทยมันยังขาดปัจจัยบวกที่มันเด่นๆเนอะแต่อย่างไรก็ตามถ้าน้ำมันมันขึ้นทะลุเกินแปดสิบห้าขึ้นไปเนี่ยคุณต้องเล่นกลุ่มพลังงานตามละเพราะว่าอันว่าต่างชาติเนี่ยเขามองกลุ่มพลังงานไทยกับกลุ่มพลังงานทั่วโลกเป็นสินค้าประเภทเดียวกันฮะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแม้ว่าจะไม่มี story แต่ยังไงมันต้องขึ้นตามปตท.ก็ดูน่าสนใจฮะคุณกีตาร์
โอเคค่ะ ทีนี้งั้นกลับมาดูสิ่งที่เป็นปัจจัยซึ่งกดดันตลาดหุ้นไทยอยู่ณขณะนี้ก่อนนะคะ ดูเหมือนว่าคลำไปที่ไหนก็เจอแต่ข่าวลบนะคะ พี่อั้นให้ มุมมองกับนักลงทุนหน่อยได้ไหมคะ ที่เรายังกินบ๊วยอยู่นะคะ ขึ้น ไม่ได้เมื่อเทียบกับตลาดภูมิภาคผลตอบแทนรั้งท้ายนะคะ แล้วก็ยังมีวอลุ่มการซื้อขายที่เบาบางมากด้วยนะคะ คือทั้งขึ้นน้อยนะคะ แล้วก็เงียบเหงามากๆเลยนะคะ ปัจจัยลบตัวที่กดดันเรามันมาจากอะไรกันแน่คะพี่อั้นคะ
ครับอันว่าตลาดหุ้นไทยโดยรวมถ้าเราพิจารณาบนเหตุผลบนความเป็นจริงของตลาดณปัจจุบันเนี่ยเราต้องยอมรับว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันขาดเสน่ห์ไปค่อนข้างมากนะครับคือเสน่ห์มันค่อยๆจางลงจางลงจนทุกวันนี้แทบจะ หาเสน่ห์ไม่เจอละถ้าถามอันนะถึงแม้ว่าอันจะ ค่อนข้าง support ตลาดหุ้นไทยตลอดเนอะแต่ณจังหวะตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่จังหวะที่เราจะสู้สุดตัวละเรากลับต้องมาพิจารณา เหตุผลว่าทำไมตลาดหุ้นไทยมันถึงเอ่อมีเสน่ห์ที่เจือจางลงอันเชื่อว่าสาเหตุหลักๆเลยเนี่ยคืออย่างนี้ฮะคือเม็ดเงินต่างชาติเนี่ยเขา สามารถกระจายไปลงประเทศใดก็ได้ทั่วโลก นะคือในช่วงสิบปีก่อนหน้าที่เป็นยุคเติบโตของตลาดหุ้นไทยเนี่ยคือเวลามองมาที่ emerging market เนี่ยไทยมันจะเด่น ขึ้นมาก่อนเพราะฉะนั้นเม็ดเงินมันก็กระจายเข้ามาให้เราเป็นลำดับต้นๆแต่ณปัจจุบันเนี่ย market cap ตลาดหุ้นไทยที่มันลงมาจากสิบเจ็ดล้านล้านสิบแปดล้านล้านตอนนี้มันเหลือประมาณสิบสามล้านล้านกว่าตอนนี้เราใหญ่กว่าแค่ฟิลิปปินส์นะ นะครับส่วนตลาดประเทศตลาดอื่นๆในเอเชียนะเราเล็กกว่าเขาหมดละเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะกระจายเงินเข้ามานะมันก็น้อยลงหนำซ้ำในทางกลับกัน คุณกีตาร์เคยเปิดบัญชีธนาคารไหมฮะเราจะมีบัญชีธนาคารหลายๆธนาคารถูกไหม
ค่ะ
ธนาคารไหนมีเงินเยอะเราฝากเยอะเราจะดูแอปพลิเคชันบ่อยถูกไหมฮะ แต่ธนาคารไหนที่เรามีเงินน้อยบางทีเราเอ้ย บางทีไม่ค่อยเปิดดูบางทีเรารู้สึกรำคาญใช่ไหมเพชรไปปิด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 บัญชีทิ้งไปเลย คุณกีตาร์นึกออกไหมฮะอันนี้ภาพก็คล้ายๆกันกับตลาดหุ้นไทยตอนนี้เนื่องจากพอไซส์เราเล็กลงเล็กลงมากๆเนี่ยบางทีต่างชาติเขารู้สึกว่าเออถ้าฉันต้องมาโฟกัสต้องมาดูเนี่ยมันเปลืองบุคลากร
ค่ะ
เราอาจจะตัดทิ้งไปเลยเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเหตุผลหลักว่าทำไม ปีนี้ต่างชาติเนี่ยจึงขายสุทธิเป็นปีที่สามติดต่อกันละตลาดหุ้นไทยของเราเนี่ยจะเคยเป็นนักเรียนหัวแถวเนาะ นักเรียนหัวแถวเวลาต่างชาติมองมาเราถูกลดชั้นลงมากลายเป็นกลางแถวแล้วตอนนี้ก็กำลังจะกลายเป็นปลายแถวไปละก็คือไม่ได้รับการเหลียวแลจากต่างชาตินะครับอันนี้คือข้อเรื่องที่หนึ่งคือเรื่อง Fund Flow เนี่ยที่มัน ที่มันกระจายมาน้อยลงเรื่องที่สองครับคุณกีตาร์อันเชื่อว่าอีกเรื่องหนึ่งที่ต้อง คุยกันวันนี้เนี่ยคือ Fund Manager ที่เป็นระดับท็อป ทั่วโลกเนี่ยที่เขาเคยลงทุนตลาดหุ้นไทยเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยหรือมากกว่านั้นเนี่ยที่เวลาถามถึงไทยเขาจะคิดถึงอะไร บี บี แอล ซี พี แอล นะครับเอ่อ K-Bank อะไรพวกเนี้ยอันว่า Fund Manager ที่เป็นรุ่นเดอะที่ชอบไทยอ่ะ เขาเกษียณอายุไปเยอะแล้วฮะคุณกีตาร์
โอ้ ค่ะ
ใช่พอเป็น Fund Manager รุ่นใหม่ๆปัจจุบันเนี้ยเขาก็มองแต่หาผลตอบแทนจากหุ้น tech ถูกไหม มองหุ้น tech มองตลาดที่มันมี growth stock population เติบโตคนแก่น้อยๆคนทำงานเยอะๆมันก็กลายเป็นว่าอันว่าตรงนี้มันเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้
อืม
Fund Manager รุ่นใหม่ๆที่มาบริหารพอร์ตลงทุนทั่วโลกเนี่ยเขาก็เลยยิ่งสนใจตลาดหุ้นไทยน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะครับเพราะนี่เป็นเหตุผลที่สองว่านอกจากเศรษฐกิจเราไม่ดีเราไม่มี
ค่ะ
growth ใหม่แล้ว
ค่ะ
ความดึงดูดของเรามันก็ลดลงนะครับแล้วถ้ามาดูข้อ
อืม ค่ะ
ข้อที่สามคุณคุณกีตาร์ซึ่งเคยเป็นเสน่ห์ของตลาดหุ้นไทยคือสัดส่วนรายย่อยเยอะ นะครับอันก็ลองทำ กราฟให้ทุกท่านดูนะครับเดี๋ยวฝากขึ้นสไลด์นิดนึงนะครับตัว สัดส่วนของรายย่อยปัจจุบันนะคุณกีตาร์ถ้าเราดูย้อนหลังสิบปีเนี่ย ต่ำสุด ในรอบสิบปีแล้วนะ เหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอง นะครับ จาก ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ฮะเมื่อปี สองพันสิบห้า แล้วก็ไหลลงมาเรื่อยๆ ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยจะได้เป็นช่วง trade war หนึ่งจุดศูนย์ จริงๆตอนนั้นเนี่ยมันก็ออกอาการแล้วฮะว่า สัดส่วนรายย่อยเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆแล้วแต่ว่ามันกระเตื้องขึ้นช่วงโควิดที่ตลาดมันฟื้นตัวแรง นะครับ ระดับที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มันต่ำสุดในรอบสิบปีแล้ว เพราะฉะนั้นอีกอีกเสน่ห์หนึ่งของตลาดหุ้นไทยเนี่ย ที่ เคยเป็นจุดขายเนี่ยคือ volume เยอะ เพราะว่านักลงทุนในประเทศเนี่ย day trade กันเก่ง มันก็หายไปอีก นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อันว่าก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งด้วยว่าทำไม Market Cap เราจึงเล็กลงเรื่อยๆนะครับแน่นอนว่าตลาดที่มันคึกคัก volume ตลาดมันเหมือนมันสะท้อนถึงความคึกคักนะคุณกีตาร์ตลาดที่ volume คึกคักน้อยลงมันมันก็ต้องได้
ค่ะ ค่ะ
valuation ต่ำเราต่ำลงซึ่งเราก็กำลังเผชิญกับปัญหานี้อยู่นะครับอ่าขณะที่มาดูเรื่องเศรษฐกิจบ้าง ตอนนี้เสาหลักเศรษฐกิจเรา มันไม่ค่อยมีเสาเสาไหนที่มันแข็งแรงเลยครับคุณกีตาร์ท่องเที่ยวปีนี้ก็มีโอกาสที่ทั้งปีนักท่องเที่ยวจะติดลบถูกไหมภาคบริโภคในประเทศก็เกิดปัญหาเรื่องหนี้สินอยู่ในระดับสูง นะครับภาคส่งออก ครึ่งปีหลัง สงครามการค้าเริ่มใช้ภาษีทั่วโลกเนี่ยภาคส่งออกมันจะไหวไหมครึ่งปีแรกที่มันดีเนี่ยมันดีจากการ front load หรือเปล่าแล้วครึ่งปีหลังมันจะ drop ลงหรือเปล่าอันนี้เลยเป็นเหตุผลสำคัญนะว่า ถ้าดูตัวเลขทางเศรษฐกิจเนี่ยไทยเราก็ไม่ค่อยเอื้อฮะอย่าง World Bank ล่าสุดประเมินมาไทยเราก็โตแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าปีนี้นะครับเทียบกับ
ค่ะ
emerging market เนี่ยศักยภาพของเศรษฐกิจก็โตสัก สามถึงสี่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นโดยรวมๆเนี่ยอันเลยคิดว่ามันเลยเป็นเหตุผลนะว่าทำไม ตลาดหุ้นไทยมันถึง
ค่ะ
อ่อนแอแล้วช่วงนี้ต่างชาติก็ยังขายมากขึ้นแม้ว่าบางทีจะมีข่าวบวกเนอะเอเชียบวกคึกคักตลาดหุ้นจีนตัวเลขเศรษฐกิจออกมาดีไทยเราก็ไม่ค่อยตามเพราะว่าต่างชาติพอเขาเขา เขาลดพอร์ตไปแล้วเนี่ยเงินเขาไปเข้าที่อื่นแล้วฮะเขาจะไม่มองเราจนกว่าเราจะถึงระดับที่มันน่าสนใจเพียงพอนะครับ
ค่ะ ข้อมูลดีแล้วก็น่าสนใจทุกประเด็นนะคะ กีตาร์จะขออนุญาตขยาย เอ่อ ทีละประเด็นนะคะ ส่วนที่เป็นเรื่องของ Fund Flow ก่อนนะคะ ปีนี้ฝรั่งก็ขายมาละ เอ่อ เจ็ดหมื่น กว่าล้านนะคะ แต่ว่าสัญญาณที่เราเห็นอยู่ แล้วก็อาจจะน่าสังเกตก็คือบาทแข็งนะคะ แล้วก็เราก็เห็นว่าเงินก็อาจจะเข้ามาในตลาดบอนด์นะคะ ถ้าไม่คิดไปได้ว่าเขาเข้ามาในตลาดบอนด์แล้วจะรอเข้าหุ้นด้วยหรือเปล่านะนะคะ
ครับ
มันเป็นไปได้ไหมคะพี่อั้น ฝรั่งขายทำไมบาทแข็ง และถ้าเขาเข้ามาในบอนด์เนี่ย เขารอจะเข้าหุ้นบ้านเราไหม
ครับอันว่าปีนี้ถ้าเทียบกันระหว่างตลาดบอนด์กับตลาดหุ้นเนี่ยตลาดบอนด์ให้ return เป็นบวก ที่ดีกว่าอย่างชัดเจนนะ
ค่ะ
สาเหตุเพราะอะไรอันคิดว่าเงินที่เข้าบอนด์มาเนี่ยมันไม่ได้รอเข้าตลาดหุ้นในสำหรับรอบนี้นะ เพราะว่ารอบนี้ เขามองว่าตลาดเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันอ่อนแรง มันบวกเปียกมากจนต้องเข้าสู่การลดดอกเบี้ยคุณกีตาร์ เพราะฉะนั้นการเข้ามาที่ตลาดบอนด์แล้วมีการลดดอกเบี้ยเนี่ยเขาได้กำไรมากกว่าซื้อหุ้นโดยความเสี่ยงต่ำกว่าด้วย นะครับเพราะฉะนั้นอันเชื่อว่าการที่เข้าบอนด์ในปีนี้เนี่ยมันเป็นการเข้ามาเก็งกำไรการลดดอกเบี้ยเป็นหลัก
ค่ะ อืม
นะครับมันไม่ได้เข้ามาเพื่อพักเงินและเศรษฐกิจ
ค่ะ
เราจะแข็งแกร่งแล้วเขารอสวิตช์เข้าไปที่ตลาดทุน นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่การลดดอกเบี้ยของไทยปรับตัวลงจน แนวโน้มที่จะไม่ลดดอกเบี้ยแล้วเนี่ยอันว่าเงินส่วนนี้มันก็จะหนีไปเล่นตลาดอื่นเพราะว่าระหว่างทางที่ไทยลดดอกเบี้ยมาแล้วสองครั้งปีนี้เนี่ยอเมริกายังไม่ลดดอกเบี้ยเลยนะคุณกีตาร์
อืม
มันก็เลยเป็นเงินที่ลงทุนใน
ค่ะ
พันธบัตรเนี่ยมากกว่าที่มันมาพักในไทย ส่วนแนวโน้มของประเทศอื่นๆในในทิศ market นะครับก็เราก็เป็นดอกเบี้ยขาลงนะอินโดก็ลดดอกเบี้ยฟิลิปปินส์ก็ลดดอกเบี้ยทั้งเงินมันเลยกระจายมาอันเลยอันเลยคิดว่ามันเป็นคนละบาสเกตกับ equity เลยมันเป็นมันเป็นบาสเกตของตัวพันธบัตรเป็นหลักฮะ
Follow the money.